จิ้มลงไปเลย อืม นี่เป็นหมึกไข่แบบสุกเด้อพี่น้องบ่แม่นดิบ อืม อืมไข่ไข่อืมอ่ามีแนวขาข้าวนำอ่าน้ำเก๊กฮวย โอ้หมึกไข่ช็อตหมึกไข่นึ่งน่ากินมาก สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับโออีกแล้วกับปะไปเลาะมื้อนี้จะมากินหมึกไข่ช็อตพี่น้องนี่อลังการบ่มากินกันเลย หิว มามานี่ยัดแตงกวาเลยพี่น้อง จุ่มลงไป จุ่มน้ำจิ้มลงไปเลย อืมนี่เป็นหมึกไข่แบบสุกเด้อพี่น้องบ่แม่นดิบ ดิบกินแล้ว คนบ่มัก คนบ่มักดิบก็บ่มักเนาะอืมอืมอร่อย หอมหมึกมาจากพัทยาตลาดหน้าเกลือ อืมอืมไข่ไข่อืมนะสุกกันเด้อพี่น้องบ่แม่นดิบเด้ออืมอืมอร่อยอืมน้ำจิ้มอร่อยมากพี่น้องอืมอ่าตำตำมีแนวขาข้าวนำอ่าน้ำเก๊กฮวย มาต่อมาต่อ นี่ผมจะเฮ็ดแบบนี้ แบบใส่น้ำแบบอันยัดบักแตงเพราะว่ามันสิงอเนาะพี่น้องมันบ่มันบ่ตรงกับจั่งหมึกสดวันนี้กินหมึกช็อตแบบนี้ไง ยัดแตง อืมยังสดอยู่เลยพี่น้องซื้อมาทำมาฟิตใส่ช่องฟรีซไว้มันกลับมาละลายจะกินเลยเหมือนกินอยู่ทะเลเลยตอนนี้แต่ว่าบ่แม่นกินอยู่ทุ่งนาแมงวันก็หลายพี่น้องอืมอร่อยมาก อืม มีหกช็อต อืมหวาน น้ำจิ้มกลมกล่อมมาก เปรี้ยวหวาน อากาศร้อนพี่น้อง ตอนนี้เป็นแบบเวลาห้าหกโมงแลง อืม แมงวันหลายครับ มาต่อ โอ้โอ้ต่อได้ ผมสิยัดใส่บักแตง เพื่อแบบว่า กินง่าย โอเค นี่ยัดลงไป โอ้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้เราก็สิมีเหล็กคีบขึ้นมาเห็นบ่ นี่ไง อืม อืม กินลงไป อืม สุดยอดพี่น้อง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนัวมาก เฮ็ดเอง เดี๋ยวพี่น้อง หมึกช็อต แบบสุกก็มี แบบดิบก็มีบ่แม่นว่ากินแต่ดิบเด้อ เพราะว่ามีโอกาสได้ไปพัทยาพี่น้องก็เลยอยากไปลองเนาะหมึกช็อต อยู่หนองคายก็หากิน ยากอยู่แต่ว่าก็ราคาแพงพอมีโอกาสได้ไปพัทยาก็อยากลองสักครั้งเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อผู้ใดบ่กินดิบเด้อเบิ่งเพื่อความบันเทิง ขอโทษคนที่บ่กินดิบเด้อมื้อนี้ก็มาเฮ็ดสุกให้เบิ่งแล้วเห็นบ่แก้ตัวแก้ตัวเนาะบ่ว่ากันพี่น้อง มา นี่เฮาเฮ็ดแบบนี้ อืม อร่อยมาก น้ำจิ้มดีมาก เนี่ย ปั้นแบบพริก แล้วก็น้ำจิ้มแบบหวานๆเลย อืม อืมอร่อย อืม กลมกล่อมอีหลี น้องเพชรน้ำจิ้มซีฟู้ดง่ายๆ พริกกระเทียม แล้วก็น้ำมะขามเปียก น้ำตาล ผงชูรส น้ำปลาใส่มันหนึ่งบักนาว ปั้นเอา มันจะเป็นมีเนื้อแบบนี้ อืม อืม มักไผมักมันนะพี่น้องเนาะ อากาศอบอ้าวมาเด้อพี่น้องอย่าลืมชวนพี่น้องมามากินนำกันนี่หมึกไข่ สุกช็อตเออ อยู่ท่ามกลางทุ่งนานี่ อยู่ไร่อยู่นา กลับมาจากพัทยาเนาะก็ได้ ของอาหารทะเลสดๆมาเลยก็ซื้อมามีโอกาสมากินเพราะว่า อยู่บ้านเฮาก็แบบหากินหากินง่ายอยู่แต่ว่ามันบ่สดมันแล้วก็มันก็มีราคาบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีโอกาสได้ไปก็เฮาก็ซื้อมามากินนำกัน นะอืม กินคนเดียวพี่น้องเหงาๆมา ชวนพี่น้องมากินนำอยู่ หมึกช็อตในยัดลงไป อืมไข่มัน เอาอันกลางมันออกก่อน เบิ่งนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ หมึกไข่ช็อตครับ โอ้ตายเฮียหางไงมาตายเนี่ย นำมาหลอกมาหลอนว่ะอันหมึกอันเนี้ย อืม หมึกสดหมึกสด สดๆเลยมาตายพี่น้อง อืม เอากลางมันออก หมึกก็มีกลางเนาะ อืม จุ่มลงไป อื้อหือ แมงวันเยอะมาก หนัก อืม ใส่แว่นเท่ๆมันนี่พี่น้อง อืม มึงยาผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศข่าว ก็เลยบ่ได้ถ่ายก็เลยรอ รอจนหกโมงพี่น้อง ก็เพิ่นจะแล้ว บ้านเพิ่นมีบุญเนาะ เพิ่นก็แบบประกาศขอบคุณพี่น้องที่ไปร่วมบุญนำ วันเฮ็ดโรงทานเลยพี่น้อง อืม มาจวดพี่น้อง อาหารทะเลต้องคู่กับนี่น้ำแกงห้วย โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเพียเหลืออยู่เดี๋ยวจะแบบว่าเป็นหนวดมันนะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นโตเนาะเบิ่ง หมึกช็อตครับ น้องเฮ็ดกินได้เด้อเนี่ยเฮ็ดแบบอมเนี่ยเฮ็ดแบบสุก ถ้าแบบไปกินดิบก็เฮ็ดแบบนี้ น่ากินมากหมึกไข่ ราดน้ำจิ้มลงไป โอ้ยอย่าเพิ่งเฮียนั่นๆๆว่าละ ท่านบ่ทันขาดคำเลย ว้าวไข่ไข่พี่น้อง เอาไปย่างก็สิแซ่บเนาะ อืมเอาไปนึ่งสมุนไพร ใส่บักนาวนึ่งมะนาวแล้วมาเฮ็ดช็อต อืม อืมอร่อย ไข่แน่นๆเลยพี่น้องเนี่ย ไข่จุกๆไปเลยอืมอร่อย มันซุปมันจุ่มกันพี่น้อง เฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ อืมเพราะว่าหมึกที่มันนึ่งแล้วมันสิมันสิหดโตมันสิบ่ตรงมันสิผมก็เลยเอาบักแตงยัดใส่ <laughs> ครีเอตเอา อืม อืม อืมจำจำ อืม แมงวันก็หลายพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บ อืม สมกับที่อยากพี่น้องมันยังสดอยู่เลย ขนาดผมกลับมาจากบ้านพัทยาบ้านสองสามมื้อนะ เอาไปฟรีซไว้แล้วก็มาละลาย นึ่งยังบ่มีความคาวเลย สดคัก อืม เลยมีโอกาสไปเที่ยวทะเลเด้อพี่น้องเด้อไปกินอาหารทะเลสดๆจากพุ่นเลยโดนๆไปเทื่อก็ม่วนดีเนาะโอ้พี่น้องมามาชนแก้ว อิ่มละนี่ เฮ็ดให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องสำหรับคนที่บ่กินดิบ สามารถกินสุกได้หมึกช็อตสุกหมึกไข่ช็อตสุกนี่ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมปะไปเลาะทั้งในเพจ Facebook และก็ YouTube ขอบคุณทุกคนที่ พาไปเที่ยว พาพี่น้องไปเที่ยวพัทยาเนาะกลับมาจากหนองกลับมาจากพัทยาแล้วมาอยู่หนองคายเฮาก็จะมาอยู่กินตำบักหุ่งกินนั่นกินนี่ตามสาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะมีโอกาสได้พ้อกันใหม่เดี๋ยวมื้อหน้าส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากหมึกช็อต หมึกไข่ช็อตสุกเด้อพี่น้องกินสุกก็ได้กินดิบก็ได้ แต่ว่า อันนี้กินอันนี้กินสุกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อขอขอโทษคนที่บ่กินดิบหลายๆสำหรับคลิปที่ผ่านมาเนาะมีโอกาสได้ไปพัทยาอยากลองสักครั้งหนึ่ง โอเคพี่น้องขอบคุณเด้อมื้อนี้ก็ไปแล้วราตรีสวัสดิ์ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าขอให้ถูกหวยรวยโชคมีโชคมีลาภเด้อพี่น้องเด้อ มีความสุขแบ่งปันกันแล้วก็ ยิ้มอ่าส่งมอบรอยยิ้มให้คนรอบข้างหรือว่าให้คนที่เราบ่รู้จัก First impression สำคัญที่สุดพี่น้องก็คือการยิ้มและทักทายเนาะยิ้มและสบตาบ่แม่นหน้าบึ้งใส่กันเด้อโอเคอยู่ดีมีแฮงพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย